สวัสดีจ้าแอลจ้าสาวเมืองเกินร้อยจ้ามื้อนี้แอลมาพร้อมกับสุดที่รักของแอลท่านขุนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จ้ามื้อนี้เนาะแอลกับท่านขุน ตัดสินใจแล้ว ตัดสินใจแล้วว่าจะลงมานอนอยู่ข้างล่าง จะใช้ชีวิตอยู่ชั้นล่างจ้าเพราะว่า เออกะเริ่มมีอายุจักหน่อยแล้วเนาะจ้าขึ้นลงบันไดมันก็ลำบากเนาะก็เลยว่า เออห้องเนี่ยแต่แต่ก่อนมันเป็นห้องรับแขกนะคะ จ้าห้องนี้แต่ก่อนมันก็จะเป็นห้องรับแขกเนาะ ต่อไปก็จะเป็นห้องนอนของพวกเฮาจ้ะ พวกแอลก็จะเอาเตียงนะคะ เตียงอันนี้เนาะ เตียงนอนอันนี้ขึ้นไปข้างเทิงแล้วก็เตียงนอนข้างเทิงเอาลงมาข้างล่างจ้ะซอยกันเฮ็ด <laughs> สู้ๆสู้ๆเออสู้ๆตั่วหั้นบ่สู้กับเฮาเฮาจะไปสู้นำไผเนาะเฒ่าจ้าเดี๋ยวเฮามาย้ายเตียงบัดนี้พี่น้องเอ้ยบ่แม่นง่ายๆฮะใช่ไหม
สู้ Kann man denn hier hochkant so rausnehmen alles? So wie das?
Du musst hier festhalten.
Ja. Aha. Und hier die Mitte?
Ja, oh.
Ist ja noch fest hier, ne? Aha.
Eng.
Alles klar.
Fertig. Warte langsam, ich helfe dir. Das ist schwer.
Okay.
Schwer.
No, ja.
Da, lass mal.
Alles klar?
Mhm. Abi, danke.
จ้า ที่นอนอันเก่าเอาลงไปข้างล่างหมดจ้า แล้วก็เอาเตียงใหม่อยู่ข้างล่างมาไว้ในห้องนี้จ้า เปลี่ยนจากเตียงน้อยเป็นเตียงใหญ่เนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวจั่งทาสีเอาก็ได้ มีเวลาก่อนนะ
Ja.
พูด <laughs> เสร็จแล้วจ้าย้ายเสร็จแล้วลงมานอนข้างล่างแล้วเด้พี่น้องบ่ทันได้สมบูรณ์ปานใดก็บ่เป็นหยังจ้าเฮ็ดพอเอ่อได้นอนก่อนเนาะเดี๋ยวจั่งมาเฮ็ดต่อจ้าส่วนท่านขุนก็ซอยเมีย
Aber jetzt ist das schon ganz schön.
Ja, schön จ้าคู่ชีวิตก็คือคู่คิดคู่ทำคู่สร้างเนาะจ้ารักกันชอบกันก็อย่าลืมกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
Bye bye.
มื้อนี้กินข้าวในห้องนอนใหม่เด้ Guten Appetit, Chef.
Dankeschön, mein Papa.
Schön, freue mich. Heute kommt meine Kumpeline nicht.
Ne?
Nee, sie hat zu viel Arbeit.
Hm.